ขอเสียงกองเชียร์หมอนทองหน่อยแล้ว เอาอีกทีอีกทีขอลั่นๆขอลั่นๆขอเสียงกองเชียร์หมอนทองหน่อยแล้ว
ผมนับ1 ถึง 3ขอภาพหน่อยครับขอเฮหน่อยนะครับน้องๆนับ1 ถึง 3แล้วเฮค้างไว้ครับ1 2 3เฮค้างไว้ครับ
เอามีนักเตะอีกสองคนนักเตะอีกสองคนขอทางหน่อยข้างหลังข้างหลังนี่ครับมีน้องแตงน้องแตง
ภาพ นะฮะเอาละครับขออีกรอบนะครับ
ไอ อีกสองคน
รอใครฮะ
อีกสองคนอีกสองคน
อ๋อนักเตะกำลังขึ้นมาอีก2คนนะครับมาไม่ครบ ขึ้นด้านซ้ายได้เลยครับ โอ้โหครับนี่เป็นประวัติศาสตร์ประวัติการของวงการฟุตบอลจริงๆครับ ไม่อยากจะเชื่อครับว่าจะเกิดภาพ แบบนี้ออกมานะครับในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ใช่เลยครับ ก็ต้องขอบคุณทางคุณบอยนะครับสปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราไม่ได้ปลุกแค่กระแสฟุตบอลนะครับ แต่เราสร้างปรากฏการณ์ใหม่นะครับ
ครบยังฮะ ครบแล้วส่งซิกนี้นะครับ ครับ เอาโอเคนะครับ ยังนะครับยังนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคยังครับ โอเคนะครับอ้าว1 2 3เฮ้
เฮ้
1 2 3เฮ้
เฮ้
1 2 3 เฮ้
เฮ้
ค้างหน่อยครับค้างหน่อยครับเอาไปสวยโอเคครับขอบคุณนะครับ นะครับ